พอมีหลักอย่างไรในการดูเพื่อให้รู้ว่าสำนักไหนสอนถูกต้องหรือสอนผิดครับ
คือการสอนเนี่ยมันจะมี สองส่วน ส่วนที่เป็นศีลธรรมกับส่วนที่ เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน หรือปรมัตถธรรม รู้ถึงแก่นธรรม คำว่าถูกในแง่ด้านศีลธรรม ด้านศีลธรรมสอนถูกก็คือสอนให้เว้นบาปและทำดี อันนี้คือถูกด้านศีลธรรม กับสอนถูกในแง่ของการนำพาบุคคลเพื่อให้รู้ถึงมรรคผลนิพพาน ทีนี้การสอนเพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพานก็หมายถึงสอนเรื่องอย่างนี้ระบบวิธีปฏิบัติ เพื่อจะรู้ถึงมรรคผลนิพพานอย่างนั้นสำนักในประเทศนี้ มันก็มีหลายสำนัก สำนักในเกรดชวนแค่ทำบุญและจบแค่นั้น นี่ก็มี เว้นบาปสร้างบุญเชื่อกรรมอันนี้ก็ทั่วไป แต่ถ้าพูดถึงต้องการประกาศว่า สำนักนี้ สอนวิธีปฏิบัติเพื่อให้ รู้ถึงความสิ้นทุกข์หรือ ปฏิบัติแล้วจะหลุดพ้นหรือปฏิบัติแล้วจะเป็นอรหันต์ได้เนี่ย อันนี้ก็ต้องตรวจตาในรายละเอียดว่าสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันถูกหรือผิด ทีนี้คำว่าถูกมันมีหลายอย่างบางครั้งมันถูกหมดกับถูกไม่หมด ถูกเบื้องต้นบางทีเรื่องศีลถูกพอไปเรื่องสมาธิเริ่มผิด เรื่องวิปัสสนาก็เริ่มออกทะเล อันนี้คือถูกเบื้องต้นท่ามกลางผิดบั้นปลายผิด บางทีเบื้องต้นถูกท่ามกลางเรื่องสมาธิก็ถูกเรื่องสันโดษสมถะเรื่องสมาธิเนี่ยสอนถูก เรื่องศีลก็สอนถูกเรื่องสมาธิก็สอนดีพอวิปัสสนาเริ่มไปทาง ก็ต้องถูกทั้งเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดใช่ไหม เรื่องศีลธรรมสอนถูกเรื่องสมาธิก็ยังอยู่ในทางเรื่องวิปัสสนาก็ใช่ ทีนี้เราจะดูจากอะไรว่าสำนักไหนสอนถูกหมดบางคนถูกเบื้องต้นเรื่องศีลก็โยมตีความว่าดีไปแล้วจบ บางที่ถูกแค่เบื้องต้นพอเรื่องสมาธิก็ เพี้ยนละสมาธิวิปัสสนายิ่งไป ในโลกเนี้ย มันจะมีหลายสำนักและจำเป็นอย่างเนี้ย บางสำนักผิดเรื่องเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด บางสำนักถูกเบื้องต้นผิดเรื่องสมาธิแล้ว แล้วผิดวิปัสสนาแล้วผิดผลของมรรคผลนิพพานก็ผิดไปแล้วเพี้ยนไปแล้ว บางสำนักศีลถูกสมาธิถูกพอวิปัสสนาเริ่มผิดแล้ว เป็นวิปัสสนาที่มันไม่อาจให้ผลสำเร็จ ที่จะผลิตความหลุดพ้นที่แท้จริงได้ กับเราต้องหาถูกทั้งเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เรื่องศีลธรรมก็ถูกเรื่องสมาธิก็ถูกพอมาเขตวิปัสสนาก็ต้องถูก ผลของวิปัสสนามันถึงถูก วิปัสสนาแล้วถ้าเราไม่รู้จักจริงๆว่าอะไรคือวิปัสสนายังจะดูออกไหมว่าสำนักไหนสอนวิปัสสนาถูกหรือผิด ไม่ออกเพราะโยมยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือวิปัสสนา พอไม่รู้ว่าอะไรคือวิปัสสนาแล้วโยมจะรู้ได้ไงสำนักไหนสอนผิดหรือถูก นั้นการจะรู้ว่าผิดหรือถูกมันเลยต้องศึกษาจริงๆเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าไม่รู้คือไม่รู้นะแต่ทุกวันนี้ ถ้าอยากจะรู้เนี่ยมีพระไตรปิฎก เอาทีนี้มาดูหลักเกณฑ์ดีกว่า ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าใครมาสอนเรื่องมรรคผลนิพพาน ข้อที่ จะต้องเกิดการตรวจสอบจริงๆ จากการฟังหรือสอนวิธีปฏิบัติถ้าสำนักไหนสอนว่ามีจิตคือเรา มีจิตคือเรานะมีเราคือจิตหรือมีจิตคือหรือมีตัวเราอ่ะ ปฏิบัติแล้วยังมีเราอยู่เราบริสุทธิ์เรานิพพานเราอะไร ถ้ายังเหลือเราอยู่เนี่ย ผิดหรือถูก ผิดนะถ้าเขาบอกว่าปฏิบัติแล้วเนี่ย การสอนว่าจิตคือเราแสดงว่าคนที่สอนเนี่ยรู้เรื่องจิตหรือยัง มีแม้รู้ถูกแล้วสอนผิดอ่ะ ไม่มี ถ้ายังสอนว่าจิตคือเราแสดงยังไม่รู้เรื่องจิต เมื่อยังไม่รู้เรื่องจิตหมายถึงรู้เรื่องขันธ์ห้าหรือยังเมื่อยังไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าแสดงว่าการเจริญวิปัสสนาเนี่ยเพื่อศึกษาขันธ์ห้าเนี่ยมันสมบูรณ์หรือยัง ยัง เมื่อยังไม่สมบูรณ์แม้แค่เรื่องขันธ์ห้าเนี่ย ถึงนิพพานได้ไหม ก็ไม่ได้อันนี้ก็คือตื้นๆเลย ถ้ายังเชื่อว่าจิตคือเราเนี่ย ก็ นะ ให้เขาเปิดพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกเยอะแยะไปพระเจ้าบอก ขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่มีเราในขันธ์ห้า เคยได้ยินไหม สวดมนต์ก็แยะใช่ไหมขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่มีเราในขันธ์ห้าไม่มีขันธ์ห้าในเราเนี่ย เปิดพระไตรปิฎกกี่เล่มก็เจอคำนี้ เมื่อบอกขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่มีเราในขันธ์ห้าเนี่ย นั่นหมายถึงว่าจิตใช่ของเราไหม ไม่ใช่นะเพราะขันธ์ห้าคือขันธ์ห้ากับจิตเนี่ยแยกกันได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยถ้าแยกออกมาก็จะได้เป็น กายและจิต แยกสองส่วนจะได้เป็นกายและจิต ถ้าชีวิตทั้งชีวิตแยกออกมาเป็นห้าส่วนก็จะได้ขันธ์ทั้งห้า ชีวิตเนี้ยถ้าแยกมาเป็นสองส่วนก็คือกายและจิต ถ้าแยกให้ละเอียดกว่านี้ก็จะแยกเป็น ขันธ์ทั้งห้าเท่ากับขันธ์ห้าถ้าย่อส่วนก็คือกายและจิต เมื่อพระองค์บอกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของของเรา ไม่ได้มีเราในขันธ์ทั้งห้าไม่มีขันธ์ห้าในเราเนี่ย ก็หมายถึงว่า จิตใช่ของเราไหมไม่ใช่ไม่ได้มีเราในจิตไม่มีจิตในเราเนี่ยขันธ์ห้าก็มีตัวรู้คือวิญญาณตัวจำตัวรู้สึกตัวปรุงเนี่ยไม่ใช่ของเรา ถ้าสำนักไหนยังสอนว่ามีเราอยู่ แสดงว่าปัญญาความรู้หรือปัญญาสิกขาที่ถูกต้องเขาเกิดขึ้นหรือยัง ยังไม่เกิดนะ ถ้ายังเชื่อว่าจิตคือเรายังไม่รู้จักขันธ์ห้านะ อันนี้คือตื้นๆแสดงว่าวิปัสสนา มีหรือยัง ยังไม่มีนะวิปัสสนายังไม่มีแล้วถ้าสำนักที่สอนว่าจิตคือเราแล้วบอกว่าถึงนิพพานได้เนี่ย นิพพานของเขาเนี่ยจะใช่ไหม ก็ไม่ใช่อีก ต้องไม่ใช่อีกแสดงว่า ถ้ายังเชื่อว่าจิตคือเราต้องฟังเรื่องนิพพานต่อไหม ง่ายนิดเดียวถ้าอ่านมาบอกจิตคือเราเนี่ยไม่ต้องฟังเรื่องนิพพานต่อแล้วไม่ต้องฟังเรื่องวิมุตติต่อแล้วไม่ต้องไปกระดูกพระธงพระธาตุอะไรทั้งนั้นละ ถ้าจิตคือเราเนี่ยปิดหนังสือไปเลย เพราะว่าค้านแย้งพระไตรปิฎกแทบทุกส่วน เพราะในเขตความรู้เบื้องต้นเนี่ยคนเราต้องพบกฎธรรมชาติที่พบว่า ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เหมือนพระเจ้าบอกบุคคลว่า เธอจงนำความตามเห็นว่ามีเราออกเสียทุกเมื่อเถิดเห็นไหม บอกโมคคัลลาเธอจงนำความตามเห็นว่ามีเรา ออกเสียทุกเมื่อเถิด กับ อรหันต์ก็ต้องสิ้นอัตวาทุปาทานใช่ไหมเธอจง ถอนความยึดมั่นในทางว่ามีตัวเราออกเสียให้ได้เนี่ย คืออัตวาทุปาทานนั้นใครสอนว่ายังมีเราอยู่เนี่ย หมดอัตวาทุปาทานไหม หมดอัตตานุทิฏฐิไหมไม่ให้หมด ไม่หมดแม้สักกายทิฏฐิ นี่คือหลักการง่ายสุด ดูว่าโครงสร้างความรู้ในเนื้อหาที่เกิดจากวิปัสสนาเนี่ยคือถ้าเจริญวิปัสสนาถูกทางเนี่ย จะพบว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรา พบว่าไม่มีเรา แต่ถ้าเธอยังรู้สึกและเชื่อว่าจิตคือเราเนี่ย แสดงว่ารู้แจ้งขันธ์ห้าหรือยัง ไม่รู้แจ้งขันธ์ห้านะ ไม่รู้แจ้งขันธ์ห้า สรุปยังไม่รู้เรื่องขันธ์ห้า เมื่อยังไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าวิปัสสนามีหรือยัง ยังไม่มีวิปัสสนา ถ้าอย่างนี้เป็นอรหันต์ได้ไหม ไม่ได้อันนี้คือดูตัวจบ ตรงนี้พระเจ้าให้เป็นเครื่องวัดด้วยนะเขาเรียกสังโยชน์ ต้องถอนความเห็นว่ามีเราได้ ถ้ายังถอนความเห็นว่ามีเราจะได้นี่คือตัวหนึ่งที่จะ ดูว่าสอนผิดหรือสอนถูกกับอีกข้อหนึ่งคือ การที่บุคคลจะดูว่าใครสอนผิดถูกเนี่ยโดยมากสมัยนั้นก็จะดู ด้วยการรู้ได้จาก อริยสัจนะแต่พวกชาวบ้านเนี่ยโยมไม่รู้อริยสัจโยมก็ยากจะดูนะเขาจะดูปึกเปลือกหนึ่ง ดูเรื่องศีลดีไหม คนมีศีลดีเนี่ย ผ่านการปฏิบัติดีเนี่ยในส่วนของศีลการพูดเราจะเห็นถึงศีล ดูเรื่องสมาธิดูว่าสงบไหม อันนี้คือดูได้ระดับหนึ่งสงบสะอาดปล่อยวางเนี่ย หลักๆก็คือดูเรื่องนี้เรื่องขันธ์ห้า ว่ายังพูดว่ามีเราอยู่หรือเปล่า นะ และ จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องศึกษาปริยัติอยู่ดีนะ เพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่ศึกษาปริยัติก็ไม่รู้อย่างเช่น เป้าหมายปลายทางของศาสนาเนี่ย คำว่าพ้นทุกข์ก็ต้องทำให้สิ้นการเกิดได้ ถูกไหม ทำให้ขันธ์นี้ดำรงอยู่เป็นอัตภาพสุดท้ายได้ ถ้าถึงตรงนี้ได้เนี่ยการเกิดต่อไปจะไม่มีนั้นหมายถึงว่าจบ นะ ถ้าใครยังไม่สิ้นการเกิดไม่ได้เนี่ยจบกิจหรือยัง ยังไม่จบนะ นั้นการสอนเนี่ย คำว่าจบกิจก็คือต้องรู้ว่าทำให้คนนั้นน่ะถึงจุดที่ทำให้สิ้นการเกิดได้ และจุดที่จะสิ้นการเกิดได้เนี่ย คนนั้น จะรู้จักจุดนั้นได้ที่ความสิ้นตัณหา